กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับรายการนั่งเล่าเรื่องนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ The Sea Eater ก่อนที่เราจะไปเริ่ม ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ แบบนี้อีกนะครับ The Sea Eater ไม่ได้เป็นเพียงตำนานที่ trevor henderson เป็นคนวาดภาพขึ้นมาเท่านั้น แต่เป็นตำนานที่มีบันทึกอยู่จริง และเป็นเรื่องเล่าที่มีมานานหลายร้อยปีแล้ว The Sea Eater เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่อาศัยอยู่ที่ทะเล ลำตัวยาวสีดำ มีลักษณะเหมือนท่อที่มีแขนสองข้าง มีปากขนาดใหญ่ มีความยาวถึง 300 กิโลเมตร มีส่วนสูงถึงประมาณ 100 กิโลเมตร และไม่มีดวงตา ที่อยู่ของมันนั้น เขาคาดคะเนและเชื่อกันว่าอยู่ที่มหาสมุทรแปซิฟิก และมันนั้นยังมีอายุมาอย่างยาวนานแล้วอีกด้วย เนื่องจากมีภาพวาดในถ้ำหลายแห่ง วาดภาพถึงสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่มีปากและแขนที่เขาเชื่อกันว่ามันคือภาพของ The Sea Eater นั่นเอง และเมื่อผมนะครับได้หาข้อมูลลึกลงไป ปรากฏว่าก็ไม่เจอข้อมูลอะไรที่มันจะมีเรื่องราวหรือบอกถึงเจ้า The Sea Eater ไปมากกว่านี้นะครับ ผมเลยได้เข้าไปที่เว็บหรือว่าแอปของ ChatGPT เพื่อค้นหาข้อมูลครับ ก็ทำให้ได้ข้อมูลที่น่าสนใจเลยทีเดียวว่า The Sea Eater เนี่ยจริงๆแล้วเคยเป็นนิยายและก็มีการบันทึกถึงมันมานานแล้วจริงๆครับ ข้อมูลจาก ChatGPT นะครับบอกเอาไว้ว่า The Sea Eater หรือชื่อภาษาไทยคือผู้กลืนกินทะเลนะครับ เป็นสัตว์ประหลาดในตำนานหรือว่าอสูรโบราณ ส่วนที่อยู่ของมันนะครับ ChatGPT บอกเอาไว้ว่ามันอาศัยอยู่ที่ใต้ห้วงสมุทรที่ลึกที่สุดในโลกครับ และลักษณะของ The Sea Eater นั้นมีขนาดใหญ่เทียบเท่ากับภูเขาลำตัวคล้ายกับปลาวาฬยักษ์ แต่เต็มไปด้วยเกล็ดแข็งเหมือนกับมังกร มีดวงตาสีฟ้า สว่างเรืองแสงได้ในตอนกลางคืน และบางตำนานยังบอกอีกว่ามันมีหนวดเหมือนกับปลาหมึกยักษ์ด้วย ส่วนพฤติกรรมของมันนะครับ ChatGPT ได้บอกเอาไว้ว่ามันนั้นมักจะปรากฏตัวเฉพาะในคืนที่ทะเลเงียบเกินไป และยังเชื่อกันว่ามันกลืนกินเมืองใต้ทะเลหลายแห่งจนสูญหายและสาบสูญ และมันจะชอบออกล่าเมื่อรับรู้ถึงความกลัวจากผู้คนในทะเล และ ChatGPT นะครับก็ได้บอกเสริมอีกว่า The Sea Eater นั้นเกิดจากคำสาปของเทพเจ้าแห่งมหาสมุทรที่โกรธเกรี้ยวในความละโมบโลภมากของมนุษย์ เขาจึงสร้างสิ่งมีชีวิตตัวนี้เพื่อเกินกินทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรือหรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่บนท้องสมุทร และ ChatGPT ยังได้บอกอีกว่า ถ้าหากคุณล่องเรือแล้วได้ยินเสียงเพลงดังมาจากทะเล และรอบตัวของคุณนั้นมีหมอกมืดเหมือนกับตอนกลางคืน จงหลีกเลี่ยงและกลับฝั่งโดยทันที เพราะนั่นคือสัญญาณว่า The Sea Eater ใกล้ตื่นขึ้นแล้ว หรือสรุปง่ายๆนะครับว่า The Sea Eater ที่เป็นภาพวาดดังของ Trevor Henderson นั้น ก็คืออิงจากเรื่องจริงนะครับของตำนานโบราณ และก็เคยมีบันทึกไม่ว่าจะเป็นรูปภาพฝาผนังในนิยายในตำราต่างๆ เคยกล่าวถึงและพูดถึงสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับ The Sea Eater ก็คือภาพที่ทุกคนได้เห็นนั่นเองครับ ก็เป็นเรื่องเล่าจากตำนานนะครับ เป็นเรื่องเล่าที่มีมานานแล้ว ก็ท่านผู้ชมคิดว่ามันมีจริงหรือไม่ หรือว่ามันเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าตำนานเท่านั้น ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ